แซ่บๆอีกแล้วค่ะ น้ำตก ไก่ย่างน้ำตก ข้าวเหนียวส้มตำ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ พี่ตุ๊กยังอยู่ที่นครนายกอยู่เลยค่ะเพื่อนๆคะ แต่วันนี้สถานที่พี่ตุ๊กจะพามาเที่ยวในวันนี้คือพามาเที่ยวน้ำตกค่ะ น้ำตกคลองมะเดื่อที่นครนายกค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ธรรมชาติมากเลยค่ะ น้ำตกสวยมากค่ะ น้ำใสมากเพื่อนๆคะ ว่างๆแวะมาเที่ยวนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ เราจะมาชมความงามของธรรมชาติกันวันนี้ดื่มด่ำกับธรรมชาติกันให้สดชื่นเลยค่ะ ต้นมะเดื่อสูงมาก ต้นไม้สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่ตุ๊กยืนถ่ายอยู่บนฝั่งนะคะ พี่ตุ๊กยังไม่ได้ลงน้ำค่ะ ช่วงนี้พี่ตุ๊กก็เลยพาเพื่อนๆชมน้ำตกก่อน ช่วงนี้น้ำจะแห้งค่ะ เพราะว่ามันเข้าใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วน้ำจะลดลงนะคะ พี่ตุ๊กวันนี้พี่ตุ๊กมาเลือกที่สวนกำนันเป้ค่ะ สถานที่กว้างมาก สวนใหญ่มาก สวนมีที่นั่งเยอะมากเลยค่ะ นี่พี่ตุ๊กก็จองที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะคะ แล้วพี่ตุ๊กก็พาพี่ๆน้องๆลงมาเล่นน้ำตกค่ะ เล่นคนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีใครเล่นน้ำกับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กลงคนเดียวค่ะ อากาศมันกำลังเย็นน้ำมันเย็นมากเลยไม่ค่อยมีใครมีใครอยากเล่นกับพี่ตุ๊กค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆคะ น้ำไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรคือใสใสมองเห็นหินก้อนหินโขดหินเลยค่ะ ใสมากๆค่ะ มาเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบธรรมชาติกางเต็นท์ได้หมดแล้วค่ะ เที่ยวน้ำตก ฟินสุดๆเลยค่ะ พี่ตุ๊กไม่ได้มาเที่ยวนานมากเลยค่ะ น้ำตกส่วนมากว่างๆพี่ตุ๊กก็จะไปแต่ทะเลกันเพื่อนๆ น้ำตกคลองมะเดื่อนครนายกค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ น้ำใสไหลเย็นมากเลยค่ะ เอาละค่ะ พี่ตุ๊กเล่นน้ำได้สักพักพี่ตุ๊กขึ้นไป บนฝั่งก่อนนะคะเพื่อนๆ ได้เวลา พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาแซ่บแล้วค่ะ วันนี้มาแซ่บ กับอาหารบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ ไปไหนหนีไม่พ้นความแซ่บนะคะเพื่อนๆคะ ก็คือไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างแซ่บๆอีกแล้วค่ะ น้ำตก ไก่ย่างน้ำตก ข้าวเหนียวส้มตำ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือมีขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป่าเมื่อวานนะคะ เราก็เอามาทานกันต่อค่ะ ที่น้ำตกต่อเลยค่ะ ทุกอย่างที่เรา ทำมาเมื่อวานแล้วก็มาทานต่อได้อีกค่ะ อร่อยค่ะ น้ำยาป่า ปลาร้านัวๆแซ่บๆค่ะ มาค่ะ มากินกับพี่ตุ๊กค่ะ แซ่บๆเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน หลังจากทานอาหารอิ่มแล้ว พี่ตุ๊กก็จะพาพี่ๆน้องๆเดินชมรอบๆสวนกำนันเป้หน่อยนะคะ ว่าพื้นที่กว้างขนาดไหน นู่นนะคะ เขาลูกนู้นจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของสวนกำนันเป้นะคะ พื้นที่บริเวณรอบของ สวนกำนันเป้นี่กว้างมากค่ะ พี่น้องพารถมาจอดได้เป็นร้อยๆคันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถถ้ามาเที่ยวนะคะ ที่จอดจอดรถสะดวกสบายมากค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ มีร้านอาหาร มีอาหารขายทุกอย่างนะคะ เพื่อนจะทำมาทานเองหรือจะสั่งที่ร้านได้ ห้องน้ำก็สะอาดค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านที่เรานั่งกันอยู่นะคะ เป็นซุ้มค่ะ ชมรอบๆไปแล้ว เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมลูกมะเดื่อกันค่ะ นี่ค่ะลูกมะเดื่อ อันนี้พี่ตุ๊กใช้แพนเอานะคะ เพราะต้นเขาจะอยู่สูง จะถ่ายไม่ถึงก็เลยซูมเอาค่ะ ต้นเขาสูงใหญ่มากเลยค่ะ นานๆได้รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ ดื่มด่ำให้เต็มที่ค่ะ ก่อนกลับกรุงเทพช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดต่อเนื่องช่วงวันหยุด มานะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวนะคะ ธันวานี่วันหยุดเยอะค่ะมาค่ะ น่าเที่ยวมากค่ะ ความพยายามพี่ตุ๊กก็ซูมมันอยู่นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ จักสิซูมเฮ็ดหยัง ย้านพี่น้องบ่เห็นหน่วยบักเดื่อ เพราะพี่ตุ๊กก็บ่เคยเห็น พี่ตุ๊กก็เลยซูมดูใกล้ๆอยากเห็นนะคะเพื่อนค่ะ พยายาม พยายามน่าดูเลยค่ะ เพราะว่าพี่ตุ๊กถ่ายนี่พี่ตุ๊กจะมองไม่เห็นลูกมันนะคะ แต่เรามองตาเปล่าเห็นแต่ถ่ายจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันย้อนแสง แสงมันสะท้อนมาที่มือถือพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กจะมองไม่เห็นนะคะ ความพยายามพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กก็ซูมแล้วซูมอีกอยู่ได้นะคะพี่น้องค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยหาลูกมะเดื่อป่าใช่ไหมเขาเรียกมะเดื่อป่าเนาะค่ะพี่น้อง คนนะซองประธานมีหวยนะพี่น้องค่ะเนี่ยมีใบไม้บังอีก ที่อื่นมีให้ดูเยอะแยะก็ไม่พาพี่น้องดูนะคะ จะซูมแต่ลูกมะเดื่อไปนะคะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ หนีจากต้นมะเดื่อไปที่น้ำตกดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขึ้นแล้วค่ะ พี่ตุ๊กก็เลยจะเตรียมตัวกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะจะเดินกลับมาที่รถพี่ตุ๊กเห็นดอกหญ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นดอกหญ้า พี่ตุ๊กเคยเห็นตอนเป็นเด็กอะค่ะ แต่ว่าเป็นดอกหญ้าเหมือนดอกหญ้าป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตอนเป็นเด็กแถวบ้านมีนะคะ ดอกไม้ป่าดอกหญ้าป่าหญ้าหรืออะไรที่เราจะไม่ค่อยเจอทุกวันนี้ หา หายาก หาเจอมาก ยากมากนะคะ ถ้าสมัยโบราณ สมัยอดีตจะมีอะค่ะ หลายสิบปีแล้วเราจะเห็นอยู่ แต่ตอนนี้หายากค่ะ ต้องจากอยู่ธรรมชาติจริงๆถึงจะได้เห็น ค่ะพี่ตุ๊กก็ แพนให้ดูความสวยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นว่า มาเที่ยวค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ความร่มรื่นความธรรมชาติไม่แออัดแน่นอนค่ะ รับประกันได้ค่ะ ค่ะพี่ตุ๊กก็ยังไม่พ้นกระดอกหญ้าอยู่อีกนะคะพี่น้องค่ะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแน่เลยค่ะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ ต้องมาดูใกล้ๆอะค่ะ ผู้ใดฮู้บ่น้อชื่อดอกอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ พี่ตุ๊กอยากฮู้ชื่อมันค่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่ตุ๊กก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบคลิปกับแม่ตุ๊กกับแมวพาแซ่บในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้พี่ตุ๊กขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ